ของไทยเราก็จะมีการกระตุ้นน้ำย่อยกลิ่นนะคะด้วยกระเทียมสับนี่นะคะกระเทียมสับแล้วก็ โคนต้นหอมใส่ลงไปเลยค่ะ กระตุ้นน้ำย่อยนะคะตัวนี้เนาะกระเทียมก็มีประโยชน์นะคะ เมื่อกระเทียมเราส่งกลิ่นหอมยวนยั่วแล้วนะคะแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะเนื้อหมูนี้เพื่อนๆถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่ต้องใส่หรือว่าใครที่อยากจะควบคุมพวก อ่าโปรตีนอะไรต่างๆหรือกินเจอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องใส่นะคะลดลดเนื้อสัตว์ลงนะคะแต่ว่าอันนี้มันมีเหลือๆนะคะติดติด ตู้เย็นเอาไว้นะคะแล้วก็เหลือจากกินไอ้หมูกระทะวันก่อนนู้นนะคะใส่ตู้เย็นไว้ก็เลยเอามาผัดนะคะ เห็นไหมคะกระเทียมเขาก็จะมาสุกต่ออีกหน่อยนึงนะคะแล้วเนื้อหมูเราเนี่ยก็นุ่มเด้งมากเลยนะคะอย่างที่ ครัวกะถินพาทำก็คือหมัก หมักวิธีหมักนะคะวิธีหมักหมูกระทะนะคะ มันก็จะนุ่มๆเด้งๆนะคะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะก็ลดลดลงหน่อยเพราะว่าไข่เนี่ยเขาจะไหม้เร็ว พอไข่สุกนะคะเราจะใส่ ตัวแครอทกับพริกนะคะ ลงไปเพื่อให้เขาแบบ เอ่อจะได้นุ่มๆนะคะเพราะว่าเห็ดเข็มทองเขาสุกเร็วนะคะ อ่าแล้วก็คนมาใส่กันเลย อืมแค่นี้ก็น่าทานแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เห็ดเข็มทองลงไปค่ะ ใส่เยอะๆเลย เห็ดเข็มทองนี่ก็เหลือมาจากที่เราทำ หมูกระทะวันก่อนนู่น เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เราก็จะปรุงเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงของเรามีไม่ต้องมากมายนะคะ ซอสปรุงรสนิดหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะ น้ำมันหอยก็ประมาณหนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวก็ประมาณช้อนชา น้ำตาลทรายก็หนึ่งช้อนชา พริกไทยนะคะพริกไทย แค่นี้ เห็นไหมคะน้ำน้ำที่อยู่ในเห็ดเขาก็จะออกมา เรียบร้อยนะคะ ชิมรสดูได้เลย อร่อยแล้วนะคะ คือเวลาเราทำกับข้าวเราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะนะคะมันจะเค็มเนาะ เครื่องปรุงอะไรต่างๆใส่แค่นี้ค่ะนิดๆหน่อยๆเยอะๆแยะๆ <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะตักเสิร์ฟได้เลยนะจ๊ะ